ฮัลโหล baby baby คนสวย น้องหลับคนที่สองของปีนี้แม่หนิงนะคะ ใครเอ่ย เป็นห่อแหนมน้อยอยู่ในนี้เลย นี่ดูหน้าหนูใกล้ๆกัน เอ๊ะ น้องไม่ได้แดงแบบนี้นะจ๊ะ น่าจะเป็นที่หมอน เดี๋ยวแม่หนิงเอาหมอนออกนะ อึ๊บ ตุ่ง นี่ โอเค สีน้องค่ะ ของจริงจะเป็นแบบนี้ นี่เอ็นดูมากเลย แม่หนิงเอานี้ออกนะคะ ห่อคุ้นๆไหมคะ ห่อแหนม มันคือห่อของน้อง มูมู เออ ยูยูเอง แม่หนิง เก็บผ้าห่อตัวของน้องไปไหนแล้วก็ไม่รู้ลืมนะคะ แล้วก็ เอาโบนี้มาพันเลยค่ะ พอดีหยิบได้ก็หยิบเลย ห่อเดิมเลยเหมือนเป๊ะเลยค่ะ นี่คือใบ cert ของน้องนะคะ Autumn Kids Asleep เป็นเรียวบอล ไม่มีอะไรเลย artist ไม่ได้เขียนไว้ให้ นะคะ แม่หนิงก็ เลยเก็บไว้ในแฟ้มแบบนี้ นะคะ เก็บไว้เป็นกระดาษ เอ สี่ แข็งๆหอมๆเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาสติกเกอร์แปะบนล่าง หัวมุมแบบนี้ นะคะ แล้วก็ ปริ้นรูปมาจาก artist ชุดที่ได้ในรูปไม่ได้มา อันนี้ก็ไม่ได้มานะคะ artist ไม่ได้ให้ ให้มาชุดน้องในนี้ สงสัย ไปขอลดราคาเยอะเกินไปหรือเปล่า artist เลยให้ชุดน้อยไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็ ขี้งกด้วย art นี้ไม่ค่อยให้ชุด อืม แต่ก็น่ารักค่ะ แม่หนิงชอบ อ่ะ มาถอดน้องกันดีกว่า ห่อแหนมน้อย อ่ะ นี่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  ก็ มือเดียวนะ อยู่คนเดียวเล่นกับตุ๊กตาคนเดียวไปเลย จ๊ะเอ๋ ถอดแล้วถอดแล้ว นี่ไง อุ้ย น่ารักจังเลย นี่ Autumn Kid ขนาด สิบเก้าจุดห้า นิ้ว แต่ว่า artist ท่านนี้เขาใส่ body ค่อนข้างยาวค่ะ แม่หนิงวัดได้ ยี่สิบเอ็ด เลยอะ เอาจริงๆ วัดใหม่อะวัดเนี่ยถึงเนี่ยได้ ยี่สิบเอ็ดอะค่ะ จริงๆ kit original เขาอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า นิ้ว แต่ว่า น้องได้ ยี่สิบเอ็ด เลยค่ะ แม่หนิงก็เลย เอา มาใส่ ชุดแบบนี้นะคะอันนี้ชุดที่ artist ให้มา แต่ก็คาดผมของแม่หนิง นี่ น้องจะเป็น kit แขนขาเต็ม เต็มนะ แล้วก็แขนน้องจะเป็นแบบนี้ ถ้าแขนเขาห่อห่อตัวแบบเนี้ย ไม่ได้ยืดยืดยืดตรงอะค่ะ ไม่ได้ยืดตรงมากๆอะ เวลาเราหมุนเขาเงี้ย หมุนเขาจะค่อนข้างยาก เพราะมันจะติดตรงเนี้ย ติดคางเขา เนี่ย เขาก็จะอยู่ที่ท่าเนี้ยตลอด น่ารักอะ กอดอกตลอดเลย นี่เลย นี่ นี่ผมน้อง ค่อนข้างที่จะหัวเถิกๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวแม่หนิงให้ดูนะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดเสื้อผ้าน้องกัน ถอดเสื้อผ้าน้องกัน อันนี้ให้มาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะ ผมจิ้มแซมสองสีตรงนี้เพื่อให้เข้ากับคิ้ว และก็ตรงจมูกมีผดๆ มีเส้นเลือดฝอยตรงตา ขนตาจิ้มโมแฮ เด็กผู้หญิงก็จะหัวเถิกๆเหม่งๆหน่อยน่ารักดีอะ แม่หนิงชอบ หน้านี้เขาดูจุ๋มจิ๋มดีเนาะ ผมฟูเลยลูก นอนทับนะ ก็ค่อยๆจัดทรงไปนะคะ จมูกโด่งมาก มีรอยขีดข่วนด้วย นี่แม่หนิงให้ดูเข้ากับแสง หันไปสิลูก ตรงหัวตาเขาจะมีแบบเหลืองๆ เหมือนแบบขี้ตาเหลืองๆ เด็กเบบีอย่างเงี้ย เหมือนมาก นี่ ดูจมูกเจาะนะคะ ดูรายละเอียดน้องตรงหัวเม่งกัน เห็นที่เป็นเม็ดเคลือบไหมคะ สักๆนะ ตรงนี้เขาจะสัมผัสได้สักๆ เนี้ยเคลือบดี จมูกโด่งมากเลยอ่ะลูก ดูสิ จมูกพุ่งเนาะ เด็กฝรั่งดูสิ ปลายมา ดั้งมา โอ้ น่ารัก โอ้ ดูตรงหูนี่ เดี๋ยวแม่หนิงให้ดู นี่ ตรงหูนี่ เห็นปะ เป็นรอย จุดๆ ตรงเนี้ยแก้มก็เป็นรอยแตกๆ น่ารัก แก้มแตกๆ หนาวๆอ่ะลูก น่ารักจัง เป็นเส้นเลือด ดูคาง แดงๆ ปากเล่น เป็นนุดๆ เล่นหลายเฉดนะคะ อึ๊บ ใบหูฝั่งนี้ ก็มีรอยด้วย นี่ผมจิ้มค่ะ ตรงนี้จะฟูๆหน่อย มันสั้น เฮ้ยน่ารักจัง นี่ แม่หนิงให้ดูผม โอ้หัวฟูเลยเบบี นอนทับ แต่แม่หนิงจะทรงผมให้ดูนะคะ แล้วก็จะถอด body น้องออกมาด้วย เดี๋ยวแม่หนิงถอดชุดน้องก่อนนะ แล้วก็ใส่แพมเพิร์สน้องกัน แม่หนิงถอด ชุดน้องแล้วนะคะ แก้ผ้าน้องแล้ว นี่รอยรวมแบบนี้ แล้วก็แม่หนิงหวีผมให้เขาแล้วด้วย มาดูใกล้ๆกันค่ะ นี่เป็น body ผ้านุ่มๆนะ แขนขาเต็ม นี่ค่ะ นี่ ขาน้องก็น่ารักแบบนี้ค่ะ ใส่ชุด เอ็น วี นะคะ ขนาด newborn นี่เท้าแดงๆ มีจุกดูดด้วยนะ นี่ จุก จุกดูดเนี่ยแขนเขาค่ะ ก็จะยกแบบนี้ กอด กอดไว้ กอดนี้ ถ่ายรูปกอดไว้ นี่ น่ารัก นี่ หัวเขาจะเถิกๆหน่อย ถ้า ถ้า artist เขาจิ้มลงมาเนี่ย หน้าผากเขาจะแคบลง แต่เนี่ย เขาดีไซน์ให้เถิกขึ้นไปเนี่ย คิ้วต่ำ น่ารักเนาะ น้องคิ้วต่ำอ่ะ ปัดปัดไว้นี่เป็นผู้ชายเลยนะ คือหน้าผากน้องค่อนข้างเถิกลงไปเลยค่ะ เห็นปะ น่ารักจัง เหมือนเด็กผู้ชายเลย ถ้าเราไม่ใส่คาดผมจะเป็นเด็กผู้ชายเลยเนาะ เดี๋ยวใส่คาดผมไปเนี่ย ใส่คาดผมมันเนี่ยปุ๊บ เป็นผู้หญิงเลย นี่ น่ารัก แม่หนิงหวีผมเขาแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้ อึ๊บ ตรงเนี้ยเขาจะทำให้เหมือนเด็กเอเชีย ผมจะชี้ๆหน่อย ผมฟูๆชี้ๆ เนี่ย แต่ว่ามันอยู่นะ แต่ว่าต้องเราต้องใส่หมวกเขาหน่อย พอดีแม่หนิงเอาเขานอนไว้ มันก็ถูไปถูมาแบบนี้ค่ะ นี่ ผมนิ่มมากๆเลยค่ะ ดูจากแบบแม่หนิงจับ นิ่ม แซมตรงนี้สองสี เพื่อให้ไล่กับโทนคิ้ว นี่เป็นรอยคิ้ว น่ารักจังเลย อืม เบบี อืม ใส่ชุดกันค่ะ แม่หนิงเตรียมชุดใส่ให้กับเขาแล้ว เป็นชุดของ เอช แอนด์ เอ็ม ตัวนี้ นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ค่ะ ใส่ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดู ว่าเขา มีหน้าตาน่ารัก แบบไหนตอนใส่ชุดเสร็จแล้ว แล้วก็จะไปดูพี่ๆเขาด้วยจากบ้านเดียวกันนะคะ นี่แม่หนิงใส่สายคล้องจุกดูดด้วย เดี๋ยวแต่งตัวให้น้องแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันค่ะ แม่หนิงใส่เสื้อให้น้องแล้วนะคะ แล้วก็ใส่สายคล้องจุกดูดให้น้อง นี่ค่ะ ใส่ใส่ใส่ของจุกดูด แล้วก็อันเนี้ยเอาไว้หนีบเสื้อได้ แต่ว่ามันเป็นไหมพรมแม่หนิงไม่กล้าหนีบ <laughs> เดี๋ยวพังนะ เราก็ save อะไรได้ก็ save ค่ะ เพิ่งแกะป้ายออกเมื่อกี้เลย เนี่ยค่ะ ป้ายที่เราที่ที่ติดคอเนี่ย ก็ดึงออกค่ะ แม่หนิงไม่กลัวสีตรงเนี้ยตก สีขาวไม่มีปัญหาหรอก แต่หมึกอะเราไม่รู้ว่ามันจะตกหรือเปล่าในอนาคต ดึงออกได้ก็ดึงออกไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดึงออกไปเลย แล้วก็แม่หนิงก็ใส่แพมเพิร์สให้น้องแล้ว น่ารักนะ ก็ก่อนที่จะไปใส่เสื้อผ้า ใส่กางเกงให้น้อง แม่หนิงจะให้ดูที่เล็บเท้าก่อน แล้วก็ดูผิวที่เท้าก่อน สวยไหม ที่เราเห็นเป็นสักๆอะ เป็นนูนๆอะ มันเป็นตัวผิวเคลือบนะคะ อ่ะ ซูมอีกทีนึง ตัวผิวเคลือบเนี่ย มันจะทำให้สีน้องแน่น แม้ว่าจะผ่านไป ห้า ปี หก ปี นะ มันก็ยังคงแน่นอยู่ นี่เลย นี่ผิวน้อง คืออาร์ติสท่านนี้เขาทำจ้ำค่อนข้างที่จะไม่ได้แบบเป็นวงใหญ่นะคะ ก็ทำเป็นเหมือนผิวลายๆของเด็กเนี่ยค่ะ เป็นวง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  เนี่ย เห็นตุ่มๆไหม ตรงเนี้ย เห็นไหม แม่หนิงซูมให้ดูชัดๆ ตุ่มตัวเนี้ยคือผิวเคลือบเขานะคะ เห็นไหม นี่ คือเคลือบ ทำไมเคลือบแล้วมันเป็นสักๆ ก็เพราะว่าเขาทำให้มันเหมือนผิวคนนะคะ ที่ให้มีสัมผัสว่าแบบเห็นผิวคนไหม มันไม่ได้เรียบอะ มันเป็นเหมือนตะข่ายตะข่ายผิวอะ เออ ก็อารมณ์ประมาณนั้นแหละค่ะ นี่ มือน้องก็จะกำทั้งสองข้างเลย นี่ เล็บสวย แดงๆ ตัวแดงๆ เนี่ย กำมือไว้ อันนี้เตรียมหมวกใส่ให้กับเขา แล้วก็ใส่กางเกงค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เรียบร้อย ใส่ชุดแล้ว น่ารักมากเลย แม่หนิงให้ดูภาพรวม นี่ ประมาณนี้นะคะ น่ารักจัง ดูอุปกรณ์ คาดผมหวีน้องนะคะ พร็อพถ่ายรูป นี้ เอ็นดู ใส่หมวกหมีน้อย อุปกรณ์ถ่ายรูปค่อนข้างเยอะค่ะ เราก็จำไม่ได้ว่ามีอันไหนแล้ว นี่ กอดน้องตาย มีกอดน้องตาย น่ารักจังเลย Autumn Kid นะคะ Autumn เป็นชื่อคิดของเขา แม่หนิงก็ตั้งชื่อไว้ให้น้องว่า ออร่า <laughs> Autumn ออร่า ดู ดูมันแบบจำง่ายดีนะคะ Autumn มันก็จะแบบเหมือนแบบ เออ เรียกยากไปนะ ทัม Autumn น้องออร่าละกันค่ะ หนูออร่าเอง นี่ ออร่าค่ะ ใส่หมวกแล้ว หายเถิกแล้ว มีผมออกมาปิ่มๆนิดๆนะ น่ารักดี นี่ เอ็นดู ดูด้านข้างเหรอ น่ารักจังเลย คือตัวเนี้ย เอาลงขายในเพจอะ ไม่มีคนซื้อเว้ย บอกตรง แปลกมาก เอาลงขาย สองสาม รอบ ไม่มีคนซื้อ ไม่เข้าใจ แม่หนิงจัดการซื้อเลย รักมาเลยอะ น่ารักจะตาย แม่หนิงก็พยายามทำใจแล้วนะ ว่าแบบ ไม่เอาอะ ไม่เอาดีกว่า ลูกเยอะแล้วอะไรเงี้ย สรุปแล้วน้องเป็นน้องหลับคนที่ ยี่สิบ ของแม่หนิงนะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด น้องเป็นน้องหลับเบบีน้องหลับเนี่ย คนที่ ยี่สิบ <laughs> มีน้องหลับ ยี่สิบ คนละค่ะ ยินดีกับแม่หนิงด้วย ลูกดกมาก มากมายค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูน้องอีกรอบนะ นี่ค่ะ เอ็นดูเลย เดี๋ยวไปดูพี่ๆเขาจากบ้านแม่อาร์ติสเดียวกันต่อได้เลยนะคะ นี่ เอ็นดู ดูความน่ารักอีกรอบ น่ารักไหมล่ะ เห็นอุปกรณ์แม่หนิงเลย เห็นปะ อันนี้ใส่ไว้ในเนี้ย คือน่ารักอะ พวกอุปกรณ์เซตนะคะ ก็จะมีสเปรย์น้ำธรรมดา แล้วก็จุกดูดที่มาถ่ายรูป แปรงปัด ปัดฝุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ หวีซี่สำหรับหวีผมคนแท้ แล้วก็หวีแปรง นี่หวีแปรง หวีแปรง มีหลายอัน แล้วก็มีอันนี้เอาไว้ทำเหมือนผมข้างหน้าเขาอะเล็กๆอะค่ะ เป็นแปรงสีฟันเก่า แล้วก็ลูกกิ้ง อันนี้เอาไว้กิ้งพวก เศษขน เศษผมอะไรที่มันแบบเนี่ยเห็นปะฝุ่นๆอ่ะ เออ แค่นั้นแหละ แม่หนิงก็จะมี แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มสำหรับทำขนตา นี่ค่ะ ให้มีติดไว้ มันคือตัวแปรงปัดมัสคาร่าหรือแปรงคิ้วอะค่ะ ที่เรามีแต่งหน้าอยู่อะค่ะ เนี่ย ไว้ปัดขนตา ถ้าสมมติมีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเอาเอา จัดทรงสำหรับตัวที่ขนตามองบมอง ลืมตานะคะ ก็ดัดมันขึ้นไป จุ่มน้ำแล้วก็ดัด หมาดๆ แค่นี้น่ารักดี อุปกรณ์ประมาณนี้ นะจ๊ะ ก็เตรียมเซตไว้แบบนี้จะได้ใช้ง่ายๆ ใช้ง่ายๆเลย มีอะไรอีก มีน้ำหอมกลิ่นแป้งเด็กจากญี่ปุ่น ของแม่หนิง ก็จะใช้ฉีดน้องหอมๆ มีอะไรอีกจ๊ะ อ่ะ น้ำหอมเหมือนเดิม ผ้าเช็ดเลนส์ กล้อง นี่แม่หนิงก็จะใช้กล้อง ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ จบแล้ว คนสวย นี่ เอ็นดูจัง น่ารักอะวางกล้องไม่ลงเลย ทางนี้หน่อยลูก เมื่อไหร่จะไปดูพี่สาวกันสองคนสักทีเนี่ย จะมีพี่สาวที่มาจากบ้านเดียวกันนะคะ มีอ่า เรียวบอลเป็นเรียวบอลทั้งคู่เลย ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีพี่คนไหนนะ ฮัลโหล baby หลับปุ๋ยเลย สามนาง มีใบเซอร์ด้วย หลับพร้อมใบเซอร์เลยนะคะ ลูกสาว จากบ้านแม่ artist เดียวกันนะคะ เป็น จากศิลปินชาวรัสเซีย ซึ่งจะมีใบเซอร์มาให้แบบว่างเปล่าไม่มีเขียนอะไรเลยนะ ว่างเปล่าจริงจังเลยค่ะ ไม่เขียนสักอย่างหนึ่งเลย ไม่ลงแม้กระทั่งน้ำหนักตัวน้องวันเกิดน้องนะคะ คนแรกที่ แม่หนิงสั่งทำมานะคะ ก็จะเป็นมิรันดาคนนี้ค่ะ นี่มิรันดาสมศิริศรีมาในปี สองพันสิบเก้า น่ารักมาก เอ็นดูนาง ตัวนี้จะเป็นแฝดมิรันดา ทั้งหมดแม่หนิงมีสี่คนนะคะ คนนี้ก็เป็นคนที่สี่คนสุดท้องเลยที่ได้มา ผมของเขาจะจิ้มปัดเป๋ไปทางด้านนี้แม่หนิงใส่คาดผม นี่ค่ะ แล้วก็คนนี้มีแผงหน้าท้อง งานสั่งทำอันนี้แม่หนิงส่งคลิปไปให้เขาที่รัสเซีย นะคะ แล้วก็ให้ เนี่ย ให้การ์ดเนี่ยเขาไปด้วย แล้วเขาก็ส่งกลับมา คือให้ไปเพื่อให้ไปเขียน แต่ไม่เขียนก็ส่งกลับมา เออ ดีไม่หายนะคะ เออ แล้วก็มีแผงหน้าท้องค่ะ แม่หนิงไม่ได้ใส่มานะคะ body ผ้าด้านในแขนขาเต็มขนาด สิบเก้า นิ้ว คนนี้จะเป็นคนแรกที่แม่หนิงได้มานะ คนที่สองที่ได้มาเนี่ย สาวอ้วนคนนี้เลยค่ะ น้องจูน เดียวบอนนะคะ นี่เลย จูนคนนี้เนี่ยจะเหมือนพี่มั่มลูกหลานสาวแม่หนิงมากเลย เนี่ย แต่คนเนี้ยเขาจะผมบาง ไม่ได้ผมหนามาก คือเขาดีไซน์มาผมค่อนข้างที่จะบาง แต่แม่หนิงชอบนะ ชอบ คือมันก็ดูหัวล้านๆดิอะดูผมน้อยดิ เออ มันดูเป็นเบบีนี่ก็หลับปุ๋ยเลย เดี๋ยวแม่หนิงให้ดูความน่ารักของหนูใกล้ๆอีกทีนึง เอ็นดูไหม สามคนเนี้ยเหมือนกันตรงสีผมนะ เป็นสีผมเข้มแม่หนิงชอบ นี่ เข้มเข้ม คือตัวเนี้ยเป็นคนที่สาม ผมค่อนข้างหนาขึ้น หนาขึ้นมาจากเดิมกว่าเดิม แล้วก็สีค่อนข้างเข้ม แม่หนิงสังเกตเลยว่าสีเขาลงหนักขึ้น มือหนักขึ้นนะคะ อันนี้มาในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งกว่าจะมาถึงข้ามน้ำข้ามทะเล ติดนู่นติดนี่นะคะ แล้วก็แม่หนิงเปิดตัวใน สองพันยี่สิบเอ็ด แต่เขาทำเสร็จภายในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งสีจะเข้มขึ้นดูจากเดิม จากสมสิริสีกับออร่า แล้วก็เจ้าจุนเน่ เจ้ามั่มของแม่หนิง ดูแขนขาหน้า แม่หนิงเก็บใบเซอร์ก่อนนะ เก็บก่อน เก็บก่อน แม่หนิงก็จะเก็บใส่แฟ้มไว้ ดู บึบบับ เมื่อเป็นเบบีมันจะออกแดงๆ ดูดีๆนะคะ เห็นไหม แต่มันโตละ เนี่ย พอโตละเขาจะไม่แดงละ จะเป็นสีอีกแนวหนึ่ง ดูเล็บค่ะ หนึ่งซูมเล็บ ซูมเล็บ มาละ เล็บ นิ้วชี้ สวย นี่ นี่ด้วย ดูดิ จับมือ เหมือนผิวแม่หนิงไหม ขาวๆ Wonderful Baby ทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือปั้นจากเด็กจริง มีเด็กจริงๆ มีเด็กจริงๆเลย ซึ่งมันจะอยู่ในตามเนี้ยค่ะ อันนี้คือเด็กจริง เด็กจริงที่ชื่อว่าน้องจูน แล้วก็ออกมาเป็นตุ๊กตาแบบนี้ ปั้นตามน้องจูน เห็นไหม จริงๆผมเขาสั้นนะ น้องจูนเนี่ย ดูหลับปุ้ย หน้าบุย จูนเจ็ดเดือน ต้องบอกว่าจูนเจ็ดเดือนด้วย จูนเจ็ดเดือนนะคะ Reborn เจ็ดเดือน จูน asleep เพราะมันมีตื่นด้วย มี awake ด้วยนะคะ เจ็ดเดือน แล้วก็มีเป็นจูน newborn นะ หลับแล้วก็ตื่น asleep แล้วก็ awake ก็ต้องแยกด้วยนะคะ เป็นซีรีส์เลย นี่ อันนี้ Autumn นี่นี่นี่ของจริงของ Autumn หน้า เจ้า Autumn แล้วได้ออร่าออกมา น้องออร่าแม่หนิงตั้งชื่อนะคะ อย่าสับสนนะ คิดชื่อว่า Autumn Kid Asleep ชื่อน้องว่าออร่า ส่วนสมสิริศรี อันนี้ชื่อเก๋ๆนะคะ นี่ค่ะมิรันดา ตัวจริงน้อง อันเนี้ยคิดเก่าแล้วไม่มีแล้วค่ะ หมดแล้วไม่ผลิตออกมาละ น่ารักแม่หนิงมีสี่นาง จริงมีห้าก็ปล่อยหาแม่หนึ่งนะคะ นี่ ดูใกล้ๆกันนะ คนนี้เขาจะออกแนวเป็นแบบ มีความซนขีดข่วนตัวเองใต้ตา แล้วก็แก้ม ทั้งหมดนี้จะเป็นตัวเจาะรูจมูกหมดเลยนะคะ อาร์ติสท่านเนี้ย ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ดำๆมาในจมูกอันนี้แม่หนิงบอกเลย แม่หนิงทำเอง แม่หนิงใช้ฟองน้ำฟองน้ำดำๆอ่ะ แต่แน่ใจว่าสีไม่ตกนะ ยัดเข้าไปในรูจมูก คือเขาเจาะอย่างเดียวเป็นโพรงขาวๆเลยอ่ะ เป็นโพรงที่เห็นใยอ่ะ เห็นใยถ่วงหัวข้างในอ่ะ เออ แม่หนิงใส่เอง เนี่ย ไอ้เจ้านี้ด้วย มากวงๆเลย กวงๆแบบโบๆอ่ะ เห็นใยข้างในอ่ะ แม่หนิงก็เอา ไอ้ ฟองน้ำสีดำอ่ะ ใส่เข้าไป นะยัดเข้าไป สามตัว ทำเองหมดเลย อันนี้มีคลิปที่เป็นวิธีการสอนด้วยนะ การทำ แล้วก็น้องที่ไม่เจาะจมูก แต่เราก็ใส่ดำๆเข้าไปได้ ก็ใส่เข้าไปได้ค่ะ ก็ยัดเข้าไป เอาไม้จิ้มฟันยัดๆอะไรก็เข้าไปก็ได้ค่ะ แต่ต้องแน่ใจนะ ว่า จะสีไม่ตก นะ อ่า นี่เลย เด็กๆของแม่หนิง เอ็นดูมากเลย จากบ้านอาร์ติสเดียวกันนะคะ ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง สมสิริศรี เดี๋ยววันหลังไปถ่ายแฟร์สีกันนะลูก อ๋อน้องคนนี้เป็นคนที่สาม แล้วมันมีน้องอีกเป็นคนที่สี่แม่หนิงพูดผิด มันมีมาลาสีคนนึง นี่ ออร่า คนล่าสุด เขาต่างกันตรงที่ไม่มีไม่มีไอ้นั่นน่ะเนาะไม่มีไอ้ตัว ผดผดอะ แต่ตรงนี้มีรอยขีดข่วน ตรงนี้มีรอยขีดข่วน ผดผด ผดผดตรงจมูก แดงๆหน่อย แล้วก็มีเพิ่ม ตรงหัวตาเป็นแบบขี้ตาเหลืองๆอะแม่หนิงอยากให้ดูจัง เห็นไหมทุกคน อ่ะแม่หนิงค้างไว้ มันจะมีตรงหัวตาขี้ตาเหลืองๆอะเออเหมือนของเด็กจริงมากๆเลยค่ะ นี่นี่นี่เห็นละ เป็นมิติ นี่ นี่จะดูเจ้าจูนต่อ เจ้าจูนเขาก็จะไม่ได้แบบมีจ้ำอะไรมากมายค่ะ เป็นผิวเหมือนผิวคนจริงๆเลย คอก็ไม่มีนะดูดิ อ้วนมากเลย แม่หนิงรักมากเลย แล้วเป็นคิดที่หายากมากเลยค่ะ อืมจูนหลับ หลับปุ้ยปุ้ยเลย น่ารักนะ แล้วก็ผมหยิก นี่ก็ทำลอนให้เขานะคะ ใช้น้ำแล้วก็ใช้โลม้วนนะคะมีคลิปสอนทำอยู่ นี่ได้ผมหยิกออกมาหยิกๆประมาณหนึ่งเป็นลอนๆ น่ารัก น่าเอ็นดู โอเค เดี๋ยวแม่หนิงจะถ่ายรูปเขาไว้แล้วก็ลงไว้ให้อวดไปดูในเพจนะคะ สาวน้อยสามคนจากอาร์ติสรัสเซียท่านเดียวกันค่ะ สามารถสั่งทำได้นะคะ แต่ว่าต้องดูด้วยว่าคลิปนั้นจะมีหรือเปล่า สั่งทำได้ น่ารักน่าเอ็นดู ฝีมือสวยค่ะ ฝีมือนิ่ง ถ้าใครสนใจก็ ทักแชทแม่หนิงมานะคะ ก็เรียกว่าอาร์ตของเจ้าจูน จูเน่ ออร่า สมศิริศรี แคปหน้าจอของสามคนนี้มาเลยค่ะ อาร์ติสท่านนี้ ค่ะ น่ารักมากเลย กำหนดสีตาสีผม ได้เลยค่ะ อ่า แม่หนิงไปแล้วนะ จะไปถ่ายรูปของเล่นแล้วนะ ให้ดูอีกรอบนึง ดูอีก อ่า บายบายค่ะ ท่านผู้ชม เจอกันนะคะ บายบายค่ะ ต้องข้างนี้ข้างนี้ บายบาย หลับปุ๋ยนะคะ จุ๊บจุ๊บค่ะ
เป็นหนึ่งวันที่ไม่มีผู้คน ไม่ต้องร้อนรนผู้คนมากมาย วันช่างดีไม่มีวุ่นวายที่มองไปก็เจอเพียงแต่เธอและฉัน มองออกไปที่ถนน ไม่มีรถยนต์ไม่มีม่านควัน มีแต่เธอและตัวฉัน ฉันเป็นวันที่ดีนั่นเป็นเพราะมันเป็นแค่ความฝัน วันแห่งจินตนาการได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝัน เตือนว่าอย่าคิดมากไปสุดท้ายทุกวันก็คือทุกวัน